สวัสดีครับก็ จะพูดถึงเรื่องของการเล่นกับ เวลานะครับ แบบ basic ก่อนนะ แบบ basic เอ่อ อย่างแรกนะครับให้เราดู เวลา basic เนี่ย ให้ดูที่เวลาหนึ่งต่อหนึ่งก่อน หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เวลาหนึ่งต่อหนึ่ง เอ่อหนึ่งต่อสองกับหนึ่งต่อสองนะ กับหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสอง นะครับ คราวนี้ สองเวลาเนี่ยมันจะมีเวลาอันนี้เรียกว่าเวลาเต็ม นะอันนี้เรียกว่าเวลาเต็ม ถ้าเป็นเวลา accurate มันก็จะเป็น accurate นะครับ accurate ก็เท่ากับ หนึ่งต่อ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แบบนี้ นะ อ่ะอันนี้ accurate ก็จะเป็น accurate เท่ากับหนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด แบบนี้ นะครับ จะเห็นว่า มันหักออกไปเท่าไหร่ หักเศษมันออกไปแต่ช่างมันนะครับ อ่ะ หมายความว่ายังไงอย่างแรกมาดูหนึ่งต่อหนึ่งก่อน หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เวลาที่มันขึ้นมานะ มันขึ้นมา หนึ่ง หนึ่งชุดหมายถึงว่าสีเขียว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 เนี่ยนะครับหนึ่งชุด กี่แท่ง อันนี้ก็ ห้าแท่ง นะครับ ห้านะปั๊บตรงนี้ ห้าแท่ง เวลาพัก นะครับสมมติว่ามันเริ่มพักสีแดงพับเนี่ย เราจะปกติเราจะต้องยังไงครับรอถูกปะ พับเราก็ต้องรอก่อน นะครับอันนี้เป็น แนวคิดการเล่นอันนี้ต้องระวังนะบางคนพอมันพักปุ๊บก็คิดจะสวนเลยถูกปะ ไม่ได้ เราต้องเล่นทีละหน้าตอนนี้เราเล่นหน้าบายถูกปะ สิ่งที่รอก็คือรอการพัก รอการพัก ครั้งแรกให้มันขึ้นไปเลยนะ ให้มันขึ้นไปเลย expect อะไรดาวเสียนะเนี่ยรอการพัก เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือ ดาวเสียเช็คดาวเสียก่อน Expect ดาวเสีย Expect ดาวเสียนะครับ หมายถึงว่าดาวนี้นะ เนี่ยดาวเนี่ย ดาวเสีย อันที่สองก็คือรอการพัก นะครับ สองก็ รอการพัก นะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะกว่านั้น เพราะฉะนั้น อันนี้ห้าเนี่ย พัก maximum พักเท่าไหร่ นะครับ max พัก max พัก max พัก max คือเท่ากับ ห้า accurate accurate เท่ากับเท่าไหร่ ห้าคูณ ห้าคูณจุดหกหนึ่งแปดเท่ากับสามนะครับ แล้วก็ใช้ ห้าคูณจุดเจ็ดหกสี่เผื่อด้วย ก็เท่ากับ สามจุดแปด ก็เป็นสี่นะครับ สรุปว่า accurate เท่ากับ สามถึงสี่ แท่ง สามถึงสี่ แท่ง แบบนี้ นะครับ พอหลังจาก สามถึงสี่ แท่งหรือ ห้า แท่ง max เนี่ย จะต้องเจอแท่ง จะต้องเจอแท่งอะไร จะต้องเจอแท่งกลับ จะต้องเจอแท่งกลับ สาม นะครับ พักเสร็จต้องเจอแท่งพัก เอ้ย แท่งกลับ สาม พักเสร็จ พักเสร็จ ต้องเจอ แท่ง กลับ ครับ กลับ เท่ากับ Q ใน time frame เล็ก Q ใน ที เอฟ เล็ก แบบนี้ Q ใน time frame เล็ก เห็นไหมครับ อ่ะ เสร็จแล้วไง เสร็จแล้วก็ expect การขึ้นเหมือนเดิม expect การขึ้นเหมือนเดิม คือขึ้นกี่แท่ง ห้า แท่งนะครับ expect การขึ้น ห้า แท่งเหมือนเดิม นะครับ ก็เป็น primary secondary นะ expect การขึ้น ห้า แท่ง สี่ เป้าหมายการขึ้น ห้า แท่ง สี่ เป้าหมาย เป้าหมาย ชุด ที่ สอง เป้าหมาย เป้าหมาย เป้าหมายชุดที่สอง เป้าหมายก็อีก เป้าหมายขึ้นหนึ่งเท่า ขึ้นเท่ากับ เท่ากับอีกหนึ่งชุด หนึ่งชุด คือ ห้าแท่งนะครับ เอา เอาแค่นั้นนะครับ เอาแค่นั้น อีกห้าแท่ง เพราะว่ามันห้าแท่ง ห้าแท่ง หกแท่งเนี่ย บางทีมันไม่ มันไม่ได้หมายถึงว่าระยะมันจะถึงนะ แต่ว่าหน้าที่ของเขาคือทำลายดาวนะครับ อันเนี้ยคือเนี่ยเป้า เป้าหมายการขึ้นเนี่ยคือห้าแท่ง เพราะฉะนั้นอันนี้ดาวหนึ่ง ดาวสอง เสียหรือยัง เสียเรียบร้อย อันเนี้ยทำลายดาวเรียบร้อย ทำลายดาวเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ทำลายดาวแล้ว ทำลายดาวแล้ว expect การพักตัว การพักตัวมากขึ้น อืม นี่ ทำลายดาวแล้ว expect การพักตัวมากขึ้น หมดแล้วนะครับ เป้าหมายแค่นี้ ข้อหลังจากนี้มันต้องมาพักเบรกนะครับ มาดูว่าสิ่งที่เขาต้องทำอย่างแรกคือเขาทำอะไรครับ เขา break เขา break trend line นะครับ ทำเพื่อทำเพื่อทำลายดาวนะ แล้วก็โครงสร้างที่ลงมาเป็นโครงสร้างอ่อนนะครับ เพราะนั้นจะขึ้นวิ่งขึ้นมาทำลายดาวเป็น เป็น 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 fast นะครับ fast หมายถึงว่าไอ้นี่ลงมาเท่าไหร่ ลงมา ยี่สิบสี่ แท่ง เพราะไอ้นี่ขึ้นไปกี่แท่ง ครึ่งหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ย นี่เท่าไหร่วะ สามสอง อ่า อันนี้เท่าไหร่ สิบห้า สิบหก แท่ง ก็ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็สรุปได้ว่าโครงสร้าง slow นะครับ โครงสร้าง โครงสร้าง slow แบบนี้ แบบนี้ จะถูกคิวขึ้นด้วยเวลา ศูนย์จุดห้า เท่า ของที่ลงมา อ่ะ นี่ โครงสร้างแบบ slow แบบนี้ โครงสร้าง slow แบบนี้ นะครับ ก็จะถูกคิวขึ้นมา อันนี้กี่แท่ง สามสิบสอง นะ เนี่ย สามสิบสอง สามสิบสอง แท่ง นะครับ แสดงว่าตรงนี้ต้อง สิบหก แท่ง ตรงนี้ สิบห้า ถึง สิบหก แท่ง ห้าถึง สิบหก แท่ง แต่มันไม่ได้มีแค่โครงสร้างแบบนี้นะ มันจะไม่เท่ากันนะ แต่ถ้าโครงสร้าง โครงสร้าง โครงสร้างแบบอื่นก็ ก็มีนะ อันนี้เป็นโครงสร้างอ่อนนะครับ สิบหก แท่งแล้วพัก นะ สิบห้า สิบหก แท่งแล้วก็พัก นี่ลงมา โครงสร้างอ่อนลงมา ลงมาชุดนี้ ชุดนี้ต้องเรียกเป็นชุด ชุดนี้ นี่ สามสิบสองครับ แบบนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันพักอย่างนี้ถูกปะอย่างแรก หนึ่งต่อหนึ่ง ห้า พัก กี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้จะดีดได้ปะ ไม่กลับ ไม่กลับ เนี่ย อันเนี้ย สาม สี่ แท่งเนี่ย ไม่กลับ แสดงว่าไปรออะไร เวลาแม็ก เวลาแม็กคือต้องพักห้าแล้วต้องกลับปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวถัดไปต้องกลับนะ ไม่งั้นแย่ นี่กลับแล้ว ขึ้น กลับถูกปะ พอกลับปุ๊บ ก็รอเล่นที่ไหน ก็รอเล่นที่ขีด หมายถึงว่ารอที่แนวรับถัดไปของขีด นี่ ก็รอตรงนี้ ปั๊บ ตรงนี้ รอตรงขีดหัวเดิมเนี่ย มันก็หลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะ ถ้าเราเล็มก็ เล็มก็ดูจากขีดตัวนี้ ตลบลงมา หางตัวนี้ตลบลงมา แถวๆนี้ ก็จะได้ประมาณแถวๆนี้ เนี่ย อันนี้ แต่อย่างแรกเราซื้อที่นี่ก่อน นี่ซื้อที่นี่ ซื้อที่หัวก่อน เป็นบรรทัดฐานนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ขึ้นนะ ก็ขึ้น ก็ขึ้นไป กี่แท่ง สี่แท่ง สี่ห้า ห้าแท่ง พูดผิด ห้าแท่ง ห้าแท่ง เอาห้าแท่งพอนะครับ ห้าแท่งพอ ทำดาวเสียละ ห้าแท่งพอ ถ้าอยากเข้าแบบเล็มมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เอาง่ายๆนะ ไม่ใช่เข้าแบบเล็ม ออกแบบเล็ม เล็มออก เออ ก็อันนี้เอาง่ายๆ ก็แค่เนี้ย ขึ้นมาแค่นี้ ปุ๊บ expect หลังจากนี้มันต้องพักถูกปะ ก็พักไป พักก็ต้องเบรกใช่ปะ break trend line ลงมาปุ๊บทำแท่งขวาง รู้ยังว่าพักแล้วพักแล้ว อืมจะ sell เอาย่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็ อ่ะเนี่ยคือหนึ่งต่อหนึ่งถูกปะตัวนี้เราเราเราพูดถึงว่าตรงเนี้ยมันขึ้นหนึ่งต่อหนึ่งละ ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ ครับ อันนี้ขึ้น หนึ่งชุด ตัวนี้ พักขึ้นหนึ่งชุดแล้วนะ แล้วก็พักหนึ่งชุด ก็คือพักเท่ากัน ห้าแท่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็กลับถูกปะนี่ห้าแท่ง นี่ มาห้าต่อห้านะครับ ก็คือใช้เวลา max นี่ max เวลา max นะ นะครับเวลา max accurate คือสามสี่อันนี้พยายามที่ขึ้นที่แท่งที่สี่นะ แต่มันไม่ขึ้น ต่อมา ต่อมา อันนี้มันขึ้น มันขึ้น ขึ้น ขึ้นไปหนึ่งชุด แล้วมันก็พักละ เพราะว่ามันทำหน้าที่ของมันละ expect ดาวเสียตัวที่หนึ่งเนี่ย ดาวเสียตัวที่หนึ่ง ดาวเสีย ตัว ตัวที่หนึ่งนี่ดาวเสียละ ดาวเสียหนึ่งนะ ดาวเสียหนึ่ง ทำลายดาวเนี่ย ดาวเสียสองนะ อันนี้ดาวเสียสอง ดาวสอง วงเล็บ ดาว สอง เนี่ยดาวสองละ ทำลายดาว เนี่ยดาวสองปุ๊บก็พักถูกปะพอดาวสองเสร็จพักก็พักเลย นะ ต่อมานะครับ ต่อมา ให้ดูนะครับว่าที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย สิบห้า สิบหก แท่งเนี่ย นะครับ ถ้ามันจะขึ้นต่อหมายถึงว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ เมื่อกี้เราใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะ คราวนี้เราเห็นว่าไอ้ trend line เนี่ย มัน มัน มันมี เทรนที่อยู่ในแท่งที่อยู่ในเทรนเดียวกันนะ อยู่ภายใต้ trend line เดียวกัน ถือว่าเป็นเซตเดียวกันจากบนลงล่าง นับตั้งแต่จาก top มาลงล่าง โดยแบ่ง แบ่งโดยตัวที่มีการ break trend ถือว่าเป็นคนละเซต เพราะฉะนั้นจากบนลงล่างตัวนี้แสดงว่าเป็นเซตเดียวกันถูกปะ ก็เริ่มจากนับจากตัวสีเขียว เริ่ม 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 เริ่มนับจากตัวสีเขียวตัวนี้ มาถึงข้างบนตัวนี้ นับทั้งหมดเนี่ย นับลากเลย ปั๊บ สิบหก แท่งนะ สิบหก แท่งนะ อันนี้แก้เป็น เอาเป็น สิบหก แท่งนะครับ สิบหก แท่งนะครับ สิบหก แท่งเนี่ยนะครับ ก็ครึ่งหนึ่งพอดีเห็นปะ ศูนย์จุดห้า สามสอง สิบหกแล้ว เสร็จแล้ว สิบหก แท่งเนี่ย ถ้ามันจะพักหนึ่งต่อหนึ่งรอบใหม่ มันจะต้องเป็นเท่าไหร่ สิบหก แท่งก็ต้องเป็น กี่แท่งวะ เอา สิบหก คูณจุดหกหนึ่งแปด ก็เป็นเท่าไหร่ สิบ ถูกไหมครับ พัก สิบ แท่งนะ พัก สิบ แท่ง หมายถึงว่า สิบ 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 แท่งแล้วเอาเวลาไอ้นี่ด้วยนะ error ด้วย เก้าสิบ นะ สิบ นะ สิบ จำไว้ จำไว้ว่า สิบ นะ สิบหก คูณจุดเจ็ดหกสี่ สิบสอง นะ สิบ กับ สิบสอง นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะ พัก สิบ กับ สิบสอง แท่งแล้วต้อง ต้องกลับขึ้น หมายถึงว่ากลับไอ้ sideway ตัวเนี้ย เนี่ย ไอ้กลับ กลับ กลับตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นในเนี้ยมันจะมีพักอีกกี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกปะ อันเนี้ย สิบ เนี่ย มันยังไม่ มันยังไม่กลับ หมายถึงว่ามันยังไม่กลับ แสดงว่ามันตรงเนี้ยคิดว่าเป็นไง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันถึงตรงนี้ยังไงก็โดนตบถูกปะ มันโดนตบแสดงว่ามันไม่ขึ้น ไอเนี้ยสิบแท่งเนี่ยมันอยู่แค่นี้ละ เดี๋ยวตรงเนี้ยสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแท่งเนี่ย หก เจ็ดแท่งเนี่ย มันก็กดลงมาอีกตรงเนี้ยอีกชุดหนึ่ง แสดงว่ามันจะต้องโดนทำเวลานานถูกไหม อ่า มันก็จะกลายเป็นเวลาหนึ่งต่อสองนะ สมมุติว่ามันไม่ขึ้นนะ แต่ถ้ามันดีดพุ่งขึ้นไปแล้วมายืนตรงเนี้ยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ไออันนั้นอีกเรื่อง อีก อีก อีกแนวคิดหนึ่ง แต่ถ้าอย่างแรกเนี่ยเรากลับมาที่หนึ่งต่อสองเห็นปะ มันจะมี มันจะมีเวลาหนึ่งต่อสองอยู่ นี่นี่ เวลาหนึ่งต่อสอง เวลาหนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อกี้ให้จำสิบกับสิบสองถูกปะ สิบกับสิบสอง คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าตรงเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตรงนี้เนี่ย สิบหรือสิบสอง ตรงเนี้ยจะต้องกลับขึ้นไปแล้ว กลับ กลับ กลับขึ้นไป แต่นี่ไม่ขึ้นแสดงว่าเป็นไง มันจะต้องใช้เวลาหนึ่งต่อสอง อ่า มันจะต้องเป็นเวลาหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสองคืออะไร ก็เอา สิบหก นะครับ เอา สิบหก คูณเท่าไหร่ สิบหก คูณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่ากับ ยี่สิบห้า นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ยี่สิบห้า แท่ง อืม เนี่ย ยี่สิบห้า แท่ง ก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย ยี่สิบห้า แท่ง มันก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่แถวๆนี้นะครับ ยี่สิบห้า แท่ง นะครับ หรือวิธีดูง่ายๆนะครับ เราก็ดูแบบนี้ ลากป๊าบมาอย่างเงี้ย เราก็ดูนะว่าที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ตรงเนี้ย นี่เอา Fibo ลากก็ได้ นะ เอา Fibo ลาก อ่า Fibo อ่า Fibo นะ ลาก อ่า Fibo ลากตรงนี้ อ่า Fibo เนี่ยขึ้นไหมเนี่ย ในตรงนี้ ไม่ขึ้น สีเขียววิ่งมาหา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แสดงว่าโดนตบ นะ โดนตบก่อน เพราะว่ามันมี pressure ตรงนี้อยู่ มันต้องตบก่อนนะ ตบปิ๊ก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 ลงมา ตัวนี้แท่งนี้ก็จะรับไว้ไม่หลุด นะ ตบลงมาตรงนี้ นี่กี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แท่งหกแท่งนะครับ ก็ตบกี่แท่งประมาณสี่แท่งนะก็พักสี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ปุ๊บ ขึ้นได้ไหม ก็ ไปดูอีกทีหนึ่ง หรือนะครับ หรือนะครับ ก็มาดูที่เนี่ย เนี่ย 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 ไอ้ เจ็ดสิบหกจุดสี่ ตรงเนี้ยครับ เนี่ย เจ็ดสิบหกจุดสี่ เนี่ย มันขึ้นได้เปล่า มันกลับได้เปล่า หมายถึงว่า เวลาตัวนี้ มันขึ้นมานี้ แล้วก็ตบลงมาที่ เจ็ดสิบหกจุดสี่ ตัวเนี้ย แล้วมันกลับได้เปล่า ตรงเนี้ย มันมีแท่งกลับไหม หมายถึงว่า จะมีแท่งกลับไหม อ่า สมมติว่ามันตบปั๊บ แล้วมันกลับ กลับมาเลยตรงนี้นะครับ ขึ้นนะ จะให้ดีต้องกลับมาถึงนี่นะ เพราะว่าแสดงว่าถ้ามันกลับได้แสดงว่าตรงนี้ pressure มันไม่มีละ ตัวนี้ อ่า ถ้ามันกลับได้ก็เป็นไงครับ ก็ขึ้นได้ เสร็จแล้วพอมัน พอมันกลับได้ปุ๊บเนี่ย มันกลับได้ปุ๊บตรงนี้ มันก็จะพัก เหมือนเดิมนะ ก็จะพักตรงหัวแทน ถ้ามันขึ้นเร็วมันก็จะพักตรงนี้นานนะ แสดงว่าวันนั้นอ่ะนานนานนะ อ่า มันก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ก็กลายเป็นขึ้น ถ้าไอเนี้ยมัน ถ้า ถ้ามันขึ้นตรงนี้ แสดงว่ามันขึ้นหนึ่งต่อหนึ่งได้ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้นะครับ แสดงว่า ตรงเนี้ยทั้งก้อนเนี่ย ทั้งก้อนตัวเนี้ยเป็นอัตราส่วนของ impulse อยู่ นะครับ เป็นอัตราส่วนของ impulse นะครับ เป็นเนี่ยทั้งเนี้ยเป็นอัตราส่วนของ impulse อยู่ ขึ้นไปนะ อ่า ก็ อันนี้ขึ้นเท่าไหร่ ตรงเนี้ยสิบหกแท่งถูกไหม แล้วก็พัก หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบหกจุดสี่ แล้วก็ขึ้นอีกกี่แท่ง สิบหกแท่ง อย่างนี้ ถ้าเกิดว่าระยะมันได้เท่ากันก่อน ก่อน สิบหก แท่ง แสดงว่าเอาระยะตรงนี้ก็จะดาวเสียพอดี ตัวนี้ อ่า เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น เห็นไหมครับว่าสรุปว่าขึ้นหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะครับ ขึ้นหนึ่งต่อหนึ่งพอเบรกปุ๊บก็จะมาจับชุดใหญ่ว่ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไหม ถ้ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งก็ขึ้นต่อก็มันจะต้องกลับถูกว่าต้องคิวเนี่ย ทีนี้ถ้าคิวเป็นไง ถ้าคิวก็ต้องไอเนี้ย sideway ความสูง sideway เท่าเท่านี้ ถ้าคิวก็ต้องขึ้นเป็นไง ภายในกี่แท่งหกแท่งนี้ก็ภายในสามแท่งสี่แท่งก็ต้องกลับ แต่นี่มันไม่กลับถูกป่ะแสงไม่คิวก็โดนตบอีก โดนตบอีกก็ตรงเนี้ยต้องต้องพยายามกลับนะ ต้องพยายามกลับนะครับ แต่ถ้าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็นไง ถ้าไม่ได้ก็ เราก็รอให้มันมันกลับตรงนี้ ให้มันกลับตรงนี้ แต่ว่าเราเราใช้วิธีนี้มาดูอะไร ถ้ามันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งตัวเนี้ยมันเล่นง่ายนะ ขึ้นไป ถ้าเป็นแท่งเล็กถูกป่ะ แต่พอมันเบรกปุ๊บ เราต้องรวมแท่ง ถ้าไม่รวมแท่งทำไง ถ้าไม่รวมแท่งเราก็ Timeframe บวกหนึ่ง เราก็จะเห็นว่ามันเป็นอัตราส่วนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ง่ายๆ อันนี้นะ ตึ๊ด ถ้าเป็นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งขึ้นไปนะ เรียบร้อยนะ นี่ก็การตัวอย่างการใช้เวลานะ หนึ่งต่อหนึ่งในการเล่นนะครับ เห็นไหม เล่น เราไม่ต้องเล่นทุกทุกรอบก็ได้นะ เราเล่นแค่เวลาหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองก็พอนะครับ จริงๆแล้วเล่นหนึ่งต่อหนึ่งนี่แหละนะ ใช้เวลาหนึ่งต่อหนึ่งเล่นแต่แค่เข้าใจว่ามันจะหนึ่งต่อหนึ่งตอนไหนอะไรแค่นี้เอง มันก็จะเล่นได้ง่ายๆเลยเนาะ โอเค แค่นี้ บ๊ายบาย